Volvo V40 นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ต่อตะแกรงให้ยาวขึ้นด้วยนะครับอย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางครับตัวรถก่อนมาติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยตะแกรงไว้บนคานขวางอีกทีนะครับ เป็น Thule Canyon XT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไซส์ต่อ Adapter เพิ่มนะครับ เป็นความยาวใส่ของได้เยอะเลยนะครับ มีการบังลมหน้าตะแกรงเป็นตะข่ายข้างในนะครับ แล้วก็ติดแร็คจักรยานด้านท้ายด้วยนะครับ เป็น thule velocompact 927 นะครับบรรทุกจักรยานทั้งหมด 3 คันนะครับ ติดได้ทั้งตะแกรงใส่ของบนหลังคาใส่แร็คจักรยานท้ายรถนะครับ เป็นแร็คจักรยาน thule velocompact บรรทุก 3 คัน มีกุญแจล็อกกันหายกันจักรยานหายมีหมดนะครับ มีชุดไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟฟ้ามานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Volvo V40 ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระพร้อมกับตัวแร็คจักรยาน ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ